มาพบกันในแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ สำหรับ ฮานอยสามฮานอยกับมาเรยังลงช่องตามปกตินะครับ แต่หุ้นหลักๆจะลงในกลุ่มนะครับ จนกว่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการที่โดนผมโดนแบนไปนะครับ ถ้า โดนแบน ยกเลิกแบนก็จะกลับมาลงตามปกตินะครับ สำหรับท่านใดคิดถึงมากอยากได้หุ้นหลัก ก็ลองไปดูในคลิปที่ผมแนะนำการเข้ากลุ่มนะครับ ก่อนจะเข้ากลุ่มอย่าเพิ่งโอนเงินนะครับ ทักผมก่อนนะครับนะครับ ทักผมก่อนกรุณาทักผมก่อนอย่าเพิ่งโอนเงินเป็นอันขาดนะครับ ทักผมก่อน เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ต้องแอดไลน์นะครับ แอดไลน์ก็คือ กด ไอ ดี ไลน์ ครับ กด ไอ ดี ไลน์ เขาจะมีกด ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อนนะครับ ไม่ใช่แอดเบอร์โทรศัพท์ครับ ถ้ากดแอดเพิ่มถ้ากดเพิ่มเบอร์โทรศัพท์จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ ครับ เข้าใจตรงกันนะ สำหรับเมื่อวานสามฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ เดสมอเร่ครับ ฮานอยปกติ ฮานอย วี พี เด่นมานะครับ ก็ลุ้นกันวันนี้ต่อครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยพิเศษยังเป็นหกแต้มเหมือนเดิมครับ ศูนย์หกไม่มา มา ห้าศูนย์ แทน หกแต้มคือ ห้าหนึ่ง ถ้าใครสังเกตดูดีครับ ห้าแต้ม เอ้ย หกแต้มมาสี่รอบติดครับ ศูนย์หก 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 แล้วก็ ห้าหนึ่ง ครับ วันนี้เด่นสุด หก ครับ หก เมื่อวานไม่มาวันนี้น่ามาครับ ก็วิ่งบนรุ่นล่าง หก ครับ ศูนย์หก หนึ่งหก ห้าหก ครับ ศูนย์หก หนึ่งหก ห้าหก ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด ครับ มัดสองเข้าไปครับ ใครเล่นสามตัวเอาสองไปมัดนะครับ เนาะได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับผม